เริ่มมาที่กลางป่า มีแคมป์ไฟอันหนึ่ง
Minecraft Dungeons.
มีแคมป์ไฟคุ้นๆนะ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวทำไมมันเหมือนไอ้100 วันเก่าผมเลยวะ นี่มีถังด้วย นี่อะไรวะเนี่ย เห็ดเรื่องเสียงทำไงกับมึงได้บ้างวะ เนี่ย
Turn screen narration on or off.
แล้วมีเอาอะไรเอ้ย orange
Screen narration is a synthesized voice that reads out menus, in-game user interfaces, and in-game text.
เฮ้ยเราต้อง เท่ครับผม อ๋อ
One.
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเนื้อเรื่อง
It was a time of great adventure
ได้เวลาสินะกับการผจญภัยอันยอดเยี่ยม
and danger.
และอันตราย
That one. But maybe
ใครมันจะไปสู้วะ
you.
ก็คือมึงยืนดูชิวเลยเนาะ เอ้ามี skin ให้เลือกเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเอา skin ตัวเองไม่ได้เหรอ ผมจะเป็นแม่นางคนนี้ด้วยกันแล้วผม เพราะว่า มันม่วง รีบ ซะ
Need of you.
ชาวบ้านต้องการคุณ โอ้ เริ่มตรงนี้เนี่ยผมว่าเดิน เอาต้องคลิกเดินเองด้วยเหรอ เอ้า เดินยังไงวะเนี่ย กด W A D เดินไม่ได้ด้วย อะไรวะเนี่ย เล่นยากแม่งเดี๋ยว โอ้โห คลิกเดิน โอ้อยากกับโดต้าทูอู้ตี โอ้ คลิกตีนไปเลย คลิกขวาเล่นธนูแต่ธนูไม่มี เดินครับผม เดินเดินเดินยาว ทางยาว ยาวมาก โอ้โห ตัวระบาดโคไฟบีขยับได้ด้วยทำไมครับทำไมไม่ทำอย่างนี้บ้าง อุ้ย ธนู80ลูก <laughs> ก็เห็นอยู่บางอยู่2อันเมื่อกี้เก็บมาได้80โอ้ทีเดียวตายเลยเหรอ โอ้โห อะไรวะน่ะ อยู่ดีก็ตีไกล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไม่ธรรมดา ยิง โอ้โห4 บาทเฮ้ย กล่อง นี่เหรอพ่อใหญ่บ้านพ่อใหญ่บ้านหมู่บ้านนี้ โอ้เอากายอ้าวแล้วด่านบอสไฟได้เนี่ยกูว่า <laughs> เยอะ โอ้โหเลยว่าครับ เฮ้ย อะไรเมื่อกี้ เฮ้ยกลิ้งได้ด้วยกลิ้ง โอ้ ทำไมมันง่ายอย่างวะ อ๋อ artifact อย่างนี้เหรอ แล้วก็บุ้มบุ้มโอ้ เอาเฮ้ย ยิงจรวด เปิดประตูไปต่อ เอาสะพานไม่เปิดแล้วก็ไปไงเนี่ย ยืนเฝ้า อ้าว อย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> เฮ้ย กล่อง เอาไงเนี่ย กระโดด เอ้า มันจะตายได้จำกัดด้วย ตายเรื่อยๆก็ไม่ได้ กระโดดไงเนี่ย เอ้า พลิกไปเลย ยิงก็ไม่ได้อะไร แล้วจะทำอย่างไร ต้องหันหน้าให้ตรง โอ้ เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห นี่คือต้องหันหน้าให้ตรงก่อน โอ้ เอาผ่านเร็วเหรอ
You were too late to risk for a hero to find them.
ฮะขอ ตึงๆได้ไหมวะ แบบตีทีเดียวกูตายไปเลยอะอะไรงี้มีไหมโอ้ ได้รางวัล มีหน้า มีตา มีฟัน มีจมูก ได้ไปตกปลากัปตันโจรระวังตัวไว้ให้ดีไอเลดกัปตันนี่มันจะโผล่มาตอนไหนก็ได้สำหรับคนที่ไม่เข้าใจผมจะบอกว่าประมาณว่าเป็นมอนพิเศษที่จะโผล่มาเป็นบางครั้งใน mission ที่เราเล่น แค่นั้นแหละเฮ้ยไปได้อีกฉันว่าไม่ได้มีแค่นี้ไอ้ด่านพวกนี้น่าจะเป็นแค่น้ำย่อย ของจริงอยู่ข้างในนี้ต่างหากใช่ไหมโอ้นี่ไงอันนี้คือดินแดนหลักก็จะมีอะไรพวกนี้ตามที่ไมค์ครับปกติมีแต่นี่คือ DLC ที่ทั้งหลายที่เราซื้อมาอันนี้ DLC ใต้น้ำหิมะอันนี้ไซนี่ป่า jungle มันได้แค่นี้เองเหรอได้3ด่านอันนี้ก็3เหมือนกันนี่ล็อกอะไรวะเนี่ย น่าจะ dungeon โหดๆใหญ่ๆอันเดียวใช่ไหมโอ้โหอันนี้หนักเลยมีอันเดียวโอ้โห200 บาทได้แค่นี้ บัตรซบ <laughs> ต่อไปป่า Creeper Wood มีความยากให้เลือก แบบ2แนะนำคือ10อันนี้เรา1 power เรา1อันนี้10ลองไม่ลองของไม่ท่านผู้ชม จะเป็นอะไรไปมันจะแค่เดียวเชียวแหวขอแบบตึงๆได้ไหมตึง
By the Arch-Illager's decree,
ตามคำบัญชาของท่านอาร์ชวิลเล เจอร์ผู้คนทั้ง
all free folk are now enemies of the Illager Empire.
หลายตอนนี้ได้ กลายเป็นศัตรูของจักรวรรดิอิเลเจอร์สักที่ หนึ่งในป่าแห่ง
Somewhere in these woods, a caravan is transporting villager prisoners to labor in far-off lands.
นี้ ขบวนรถกำลังขนส่งชาวบ้านไปที่คุก ในดินแดนที่ห่างไกลออกไป
Find the caravan
หาขบวนรถแล้วหยุดมัน ซะ
and stop the Illager,
นั่นไง
or there's no telling what dreadful doom will befall our villager friends.
คือ เราต้องหาขบวน รถ ที่มัน ขนส่งชาวบ้านไปที่คุก มันจะเอาไปขังทำไมวะโอ้ใช่ผมจำได้ว่าในเรื่องมันบอกว่าไอ้ตัวร้ายของเกมนี้มันโดนชาวบ้านเกลียดแล้วโดนชาวบ้านเนรเทศไปที่อื่นมันก็เลยโกรธแล้วมั้ง นั่นแหละเจอพลังที่โหดๆก็เท่มาก เดี๋ยวแตกอ๋อกินยาได้เอากินแล้วหมดเลยเหรออ๋อมี cooldown เสียว่าเพิ่มเลือดได้เรื่อยๆ เอาว่าสนุกกูละความยากระดับ3มาตีทีเดียวไม่ตายไอ้พวกนี้มาต่อยากไอ้จ้าพวก <laughs> มันเหมือนระเบิดอะไรวะระเบิดกลมๆไอ้น้อยหนา <laughs> โอ้โหมีพวกข้างล่างด้วย <laughs> ทำไมผีมันเยอะจังวะสเต็ง เสียงว่าตีแรงโอ้โหติดขี้ตีแบบติดขี้ ติดเข้าไป เฮ้ยแตกโอ้เอาผมมี skill นี่มามีก็ไม่บอกบุ้ม เออนี่ไงยิงเป็นหมูเมื่อกี้ทำไมผมไม่ใช้วะกูก็ไปยืนตีมันโอ้ นี่ไง คนที่โดนขัง เราต้องไปหา ฮะ what หายไปเฉยเลย อย่างปะเนี่ย ผีหลอก ป่าผีสิงอันนี้อะไรปะเนี่ยน่าสงสัยยังเลย มาทางไปไหนกัน แน่ มันต้องมีกล่องแอบอยู่ด้วยแน่อ้าวทางเดิมนี่หว่า <laughs> มันแค่ไปได้สองทางยิงก็แม่นกันไว้แม่นมากใช่ไหมในไมค์คราฟปกติแม่นจังเลยวิ่งโคตรไวไปหลบซ้ายหลบขวาแล้วก็ยิงเราแล้วบางทีแม่งเข้า cover แล้วยิงเราเลย <laughs> ยังโหด skeleton บ้าบอเฮ้ยอะไรทีระเบิดใครแรงกว่ากันนี่ เฮ้ย ว้าว หยอกเลยได้ขวาน6 damage อ้าวแค่หนึ่งเรายังโหดอ่ะ โอ้โหไอ้ที่ผมใช้ขวานน่าจะเป็นสายของมันถ้าผมใช้ดาบก็เป็นอีกสายหนึ่งเฮ้ยสวัสดีมีให้เลือกเล่นหลายสาย อย่าวิ่งไว กูไปละ มันมากมันมากสนุกมาก จุกจุก ไม่โดนไม่โดนอ่อน วิ่งไปหน่อย <laughs> มีสู้ไม่ได้วิ่งหนีโคตรเหี้ยเลย ดูดูดู สู้ไม่ได้ นี่ก็หนีจังเลยอะไรวะนะหมูอะไรของแรได้เนี่ย ตอบ โอ้ผมได้หมาอ๋อได้เกาะหมาเบ็ดตกปลาเอาเพื่อเยอะ โอ้สตันทางไปไหนเอ่ยโอ้ นี่ลูกธนู40ลูกปล่อยชาวบ้าน โอ้โหผมมองไกลๆผมนึกว่ามันถือ sniper อยู่เมื่อกี้ว่าถือ snipe อยู่ในมือตกใจหมดไอ้นักเวท อ้าวตายเลี้ยวเหรอเด็กเคเองเหรอโอ้ยโอ้ยให้กูพูดก่อนอ๋อเล่นเวทเหรอมึงขี้โกงดาบมีให้ใช้ไม่เอาเล่นไสยศาสตร์ ตายหมดพวก โอ้โหเกิดตรงนี้ <laughs> อะไรบุญๆเมื่อกี้บ่ม ปล่อยชาวบ้าน บะ ยังไงตัวสุดท้ายปล่อยชาวบ้าน เออครับอ่ะประตูเมื่อกี้เปิดแล้วจบยังปะเนี่ยโอ้อ้าวยังมีอีกมีมาเสริม บ่ม <laughs> เฮ้ยไหนได้ละมาธนูอันใหม่เอาละแรงขึ้นกว่าเดิมแรงมากนี่ชุดเกราะ บวก5เลยอันนี้แค่บวก1ไปซะไปจะเวล5แล้วเนี่ยอีกนิดเดียว เฮ้ย มาจากไหนเมื่อกี้ปิ้ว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 โอ้โหอะไรปักหน้ากูเนี่ยกูจบเร็วสินะ โอ้โหชัยชนะ
These villagers are free from the clasp of
ออกจากป่าไม้เอ้ยมีหีบมีหีบ ได้ตังค์50 บาทโอ้ได้เป็น mission แอบๆไปด้วยคือเราต้องหาประตูทางเข้าในไอ้ด่านเมื่อกี้ยังผมไม่เจอแล้วเพื่อจะได้มาเล่นด่านนี้ได้ไปที่ไหนกันต่อดีท่านผู้ชมใช่ไหมสวมเรียนแดนมาสจันไป ไม่เลยความยากระดับ เมื่อกี้เล่น3ก็พอไหวนะเอา4แล้วกันแล้วถ้า5จะเป็นอะไรไปวะ มันจะเครียดอะไรกันวะพวกมันใช้
They conjure up all manner of brews to empower the Arch-Illager and his ever-growing army.
เวทมนต์ในการ ปรุงยา เพื่อมอบอำนาจให้แก่ Arch Villager และจะ ขยายกองกำลังเพิ่มขึ้นไป เรื่อยๆ
If you don't find and defeat those witches,
ถ้าคุณไม่ต่อสู้ กำจัดไอ้แม่มดพวกนี้
the Illagers will be unstoppable.
Villagers จะไม่สามารถเอาอยู่ได้อีกต่อ ไป เดินเข้าไปเงียบๆล่ะ
But tread carefully.
กดบูทนอ หลบโอ้ยยังโดนอีก ขี้โกง ฮะจบแล้วเออ โอ้ยยังมีต่อ โอ้โห ชิบหายละกูกลับได้ไปเดียวเฮ้ย ไปกู โอ้มันตามมาไม่ได้ <laughs> แล้วเมื่อกี้ผมไม่ตีว่าผมจะวิ่งเพื่อ หมดเกลี้ยงเอ้ยยาล่องหน อะไรวะนะ อันนี้ผมจะอย่าบอกว่าบอส เอายิง <laughs> เอเดอร์แมนตัวนี้ยิงธนูใส่ได้ <laughs> ไม่ยิงใส่เลยยี่ว่าผมเก่งเท่ไหมเว้ย แพ้ธนูนี่หว่า โอ้ไปละ <laughs> รอเลือดก่อนท่านผู้ชมว่าไอ้บังโพกนี่มันสามารถยิงใส่ Enderman ได้หรือเปล่าบ ตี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 โอ้ มันพาผมไปไหนวะ อ๋อ มืออีกแล้วเลยกูยิงได้แล้วกูยิงนะกูมีธนูนะกูบอกเลยยิงนะยิงนะยิงนะ ยิงข้างบนไม่ได้ด้วยเกิดอะไรวะเนี่ยพวกมึงเป็นอะไรวะเนี่ยศพมันดิ้นได้เลย ไกลยิงฟรีอีสปอร์ตยิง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 เข้าไปยิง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 อีกยิงอีก ทำไงดีวะเนี่ยว่ามันไหวเว้ยมันไหวผมจะไม่ลดความยากลงเอ้ยเอาเดินเข้าไปทำไม วิ่งไอ ผีเริ่มไม่เกิดแล้วว่ะท่านผู้ชมนี่ผมลากมันมาติดตรงนี้หมดเออว่าผีไม่มาจริงด้วยมาแค่สลาม เติมขี้แตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังโดนอีกเลย เป็นไงเย้ยโอ้แรงมากเอาละ มึงตายเนี่ยรอบนี้เย้ย จะตายแล้วจะตายแล้วกูดิกูตายกูตาย นิดเดียวตีมันตีมัน เอาเว้ย ว้าว yes baby this way with war ว้านี่ไงพระราชาเรามีครับ กูไปช่วยมึงยากมากเลยมึงต้องให้ของตอบแทนที่ดีมากเลยดีนะจบยังวะ จบเถอะอย่ามีบอสสองเลยนะโอ้โห
The Arch-Illager's potion supply is no more, and it'll be a long
yes เอาผมไม่เจอใหม่คลิปหน้าที่ตัวผมจริง สวัสดีครับ